สวัสดีครับผม พบกับอ้ายปุ้ย Channel ครับผม มื้อนี้วันหยุดครับ
โอ้แพ้ขี้บุหรี่มันไม่ได้สะดุ้งนะ ครับเพื่อนั่นจะอยู่ที่เดียว
พบกับวันหยุดยาวตรุษจีนครับผม มื้อนี้อ้ายเราพามาหาปลา ครับผม
เอาหลายขวดน้อยนะหลายขวดเอาแขนเงาเลย
<coughs> มาหาปลาอยู่แถว
จะสะดุ้งนะแค่มา ไอ้หนุ่มย่างที่จะสะดุ้งย่างเดียวเลย
ที่ทำงานนี่แหละครับ กับ ลงใส่ ด่างไว้สองปากครับผม เดี๋ยวคอยติดตามกันครับว่าได้บ่ได้ครับผม เราชมผลงานครับ
ที่สองเขาต้องที่สองที่สองมาราคาไม่เลย
นี่ครับ
ชื่อบนออกมา
มากับพันใหญ่ครับผม จัดจ้านในย่านนี้ครับไม่ต้องห่วงครับผม
ได้ก่อน เอาอะไรเติมเอามาเป็นอะไรเติมแข็งเงาเลยมาด่ามันมาเลยเขาลงเลย
ครับ ขี่แพ้ครับผม ลงไปใส่
ว่าดังนั่นติดแล้วว่าปลา
เดี๋ยวรอชมผลงานครับผมว่าได้บ่ได้ครับผม
เป็นปานบ่อนปานนี่
มันบอลเสียไม่ติดอ่ะ
นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีครับผม สบายดี
ม่วง
เย็นดีลม
ตอนนั้นมากเลย
อ่อนๆครับผม
มันใส่เสื้อเราใส่เรา ใส่เราใส่มันบ้านแบบ
นี่ครับบรรยากาศรอบ นอกครับผม
แค่บดีกับแค่ดีใส่แล้วเลยตัวนี้ มันมีอะไรสิลุม
นี่ครับทีมงานครับผม
เดี๋ยวเขาเสียตัวเอา แต่กินไม่ตั้งโดนเติบ
<laughs> บ่พลาดหรอกครับมื้อนี้บ่ต้องห่วงครับผม
พลาดครับย่างเนื้อแท้ๆมือเนี่ยบ่ย่างทั้งบ่ย่าง
ได้แท้ๆนะครับ
ย่างหัวหมูแท้ๆครับ 100% ครับผมว่ามือนี่100%เลยครับย่างหัวหมู
น้อยหลายว่ากันอีกอย่างครับผม สั่งทานหน่อยถ่ายเรียบร้อยเราไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ปลาขึ้นบ่ได้ครับ
อย่างเนื้อแทนบ่ปะ
มีการย่างเกิดขึ้นแท้แล้วมื้อนี้ครับ
ย่างเนื้อแน่นอน การซื้อปลาตลาดในวันได้มือเนี่ยเบิ่งหูเฮงแล้ว ซื้อปลาตลาด100%เลยครับ
เดี๋ยวครับ รอสักครู่ครับผม
ครับอาจจะปลาน้ำยำมั้ง ไปยากไปได้ตัว
ใส่ดังนี่วิดจากน้ำผู้หญิง
คิดว่าเขาอยู่ใน
อย่าพูดนะครับคำพูดของคุณจะเป็นเอียงก่อนเข้ามานะ <laughs> เป็นหลักฐานบ่
แล้วติดตามมาได้เขามาร้อยหนึ่งนี่บ่
เออ
ฮะ
นี่แล้ว
นี่มาเขามานั่งกันบ่ กันทางไหนมันก็
เดี๋ยวก็ร่อนลงสิเดี๋ยวก็ร่อนลง
ฮะ บ่สิเอามัดไว้ซื่อนะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาได้สองข้างได้บ่
บรรยากาศ
เขาไปผสมนะครับ
ปัดหัวไถ่เลยบ่ดีบ่
ยังมาตัวนี่น้ำมันมัดเลย
ออกมาสวยครับมื้อนี้
มัดจม
เอาลงมัน
มัดไปมัดเลยมัด เรียกช่วงขึ้นนะเห็นบ่
นี่น้ำมัน คือหนักแท้
มัดขึ้นที่
มันตะน้ำนี่ก็หลาย โลเลย
เนี่ย จุ่มเห็นว่ามีแต่ต้องมีแต่สะดุด ย่างเดียวเลยพี่น้อง
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
นั่งนี่ยังหลุมอยู่กับเป็นจุดตัน ไม่กินมันนี่ยัง
โอ้มาตอนเช้าๆคืออีแลมเลยเนาะ
มาตอนเช้าอย่างนั้นมาตอนเช้าก็มีทั้งได้ตังไฟแล้วกันไง
อืม
จะเขาอย่างมันต่อแม่นดีเลย ตามเขาอย่างเนาะ จะไปทางตามไปทางตามจะไปสวย
มันบ่ทั้งหัวมัน
อืม
จะไปสวยมากมาเช้า
นะหัวมัดบ่
มาตอนเช้าจะไปสวยหากินเช้ากันว่า
เขาบ่มัดเขาล่องเลยนี่
ฮะ
มาได้เสียงก็ซ้ำบ่ได้ปล่อยอย่างเดียว
แต่มันดึงงานเข้าเถอะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ไปยามแล้วครับวันนี้
วัดยามก้อย
รอชมผลงานครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับผม ไงโยวัดดูใช่ไหม
วัดดู ฟังนี่หมดแล้ว มันบ่มี ก่อปูน
โอ้พูดถึงมันก็ลึกกันเนาะลึกวีเนาะ ถมไม่ถมหัวอยู่ติถมหัวยันมืออยู่ติ
โอ้ยเขามีกัน เป็นเม็ดบ่ดิ
2 เมตรได้บ่วะ
ทำไม ต้องมีน้ำสองใบได้
ฮะน้ำมันลงตินี่ช่วงเนี้ย
ขึ้น
อ๋อนี่น้ำขึ้นตินี่ ว่าขันมันลงไม่ขี่ลง
อันลงเนี่ยเห็นบล็อกปูนมันลงไป
อ๋อมีบอกปูนพร้อมติ อ๋อ
ลงไปเก็บ
เจ้
ทางดี
ว้าย
นี่เป็นปูนด้วย
นั่งไล่สด โอ้ยมันไล่สดมาเลย อันนี้ท้ายวิโอได้มานี่ ไงลังไปคือจบเลยนะ เดี๋ยวรอชมผลงานครับผมพักหนึ่งครับ โอ้ รายการอยู่ครับพี่น้องมาเนี่ย ได้ยินเสียงว่าได้อยู่ได้อยู่นะครับ เออ มันครับเบิ้งคุณนะ
ซ็อกเกอร์
อ๋อรอชมครับผม
ซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ มาเนี่ย หมันนี่เขาเหรอ <laughs> ตัวบักใหญ่เลยช็อกเกอร์วะนะ แมนบ่ ขาวๆหรือว่าแมนนี่เนี่ย เกอร์มันดำๆมันแมนบ่
ข้างเหลือซ็อกเกอร์เลยเหรอ
ปาดช็อกเกอร์บ่ นานอีดีอ่ะ อันเดียวกับขาวๆนี่ไม่ทุนดีแล้วเนี่ย ทุนขวดอ๋อทุนขวดเหล้าไว้เฮ็ดไว้
ลมแห้ง
นี่ครับ บรรยากาศ เป็นน้ำครับผมโอ้บรรยากาศดีขนาดนี้ ลมพัดเย็นสบายดีครับผม เดี๋ยวได้บ่ได้เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง จัดให้เบิ่ง บรรยากาศ เราใส่สามปากก่อนนะ ปากนี้ยังไป ต่ออีก นะครับ อีสานบ้านเฮาครับผมเนี่ยคนอีสาน คนไทยครับผมไปใส่กับหาอยู่หากินนี่ก็หรอครับผม
นั่นแหละนี่แต่ฟังมึงเดียว
นี่ครับ
เพื่อ
เดี๋ยวได้บ่ได้จังไดรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ครับผม
นั่นลง ใจน้ำมัน
แล้วคลิปนี้ก็ติด คงไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยว
มีได้ฟังกันเหรอ
รอติดตามคลิป2ครับผม โอเคครับ